นิยายเสียงเรื่อง อุ้มรักภรรยาตกอับ เขียนโดย หนูมุกมิว พากย์เสียงโดย แตงโมค่ะ สวัสดีจ้ะ วันวิสาใช่ไหม ใช่จ้ะ ฉันวันวิสา ส่วนเธอวารินใช่ไหม วันวิสาถามกลับไป เพราะก่อนมาที่นี่ วิทยาผู้เป็นพ่อ ให้ดูรูปภาพแนะนำคนที่เธอจำเป็นที่จะต้องรู้จัก ใช่จ้ะ เราเป็นน้องสาวพี่วายุน่ะ พี่วายุกับพ่อไม่ว่างมารับ มีคนเข้ามาซื้อผลไม้ พ่อกับพี่วายุต้องอยู่คุมน่ะ วารินต้องแก้ตัวให้พี่ชายของตัวเอง ไม่อย่างนั้นจะดูไม่ดีเอาได้ ถ้าอีกฝ่ายรู้ว่าพี่ชายของตนไม่อยากจะมารับ เพราะไม่อยากโดนบังคับให้แต่งงาน และไม่รู้ว่าตอนนี้ไปอยู่ที่ไหน จ้ะ เราเข้าใจ วันวิสาตอบ แล้วยิ้มน้อยๆ แต่เก็บซ่อนในตาเศร้าสร้อยของเธอเอาไว้ นี่ลุงอาจเป็นคนสวน คนขับรถ เป็นทุกๆอย่างให้ที่บ้าน วารินแนะนำ สวัสดีค่ะ วันวิสายกมือไหว้อย่างไม่ถือตัว ลุงอัดรีบรับไหว้ผู้เป็นเจ้านายในอนาคต สวัสดีครับคุณวัน เรียกวันเฉยๆก็ได้ค่ะ ครับ ลุงอัดยิ้มกว้างเมื่ออีกฝ่ายไม่ถือตัว ลุงอัดช่วยถือกระเป๋าให้วันหน่อยค่ะ วารินออกปากสั่ง ลุงอัดรีบเข้ามาช่วยถือ ไม่เป็นไรค่ะลุงอัด วันถือเองได้ค่ะ กระเป๋าแค่นี้เอง เธอรีบปฏิเสธ แม้ว่าเมื่อก่อนจะมีคนช่วยทำอะไรหลายอย่าง แต่ตอนนี้เธอรู้ตัวดีว่าฐานะเปลี่ยนไปแล้ว ไม่เป็นไรหรอกวัน หน้าที่ของลุงอัดเขาให้ลุงอัดทำเถอะนะ วารินว่าแล้วจับมือของเธอเดินออกไปพร้อมพูดว่า ไปเถอะ กลับบ้าน พอรถกระบะขับมาจอดที่บ้านเรียบร้อย ลุงอัดก็มีสายโทรศัพท์โทรเข้ามา ครับคุณวัด ทุกคนในรถยังไม่ได้ลงไปไหน ได้ยินแต่ลุงอัดรับสาย รับมาแล้วครับ ตอนนี้ถึงบ้านแล้ว ครับ ได้ครับ หลังจากนั้นก็ตัดสายไป พ่อโทรมาให้ลุงอัดไปหาใช่ไหมคะ วารินเดาไม่ผิดเป็นแน่ ใช่ครับ ให้ไปช่วยงานในไร่หน่อยนะครับ เห็นไหมวันว่าลุงอัดของเราน่ะ เป็นทุกอย่างให้ที่บ้านเราจริงๆ วารินหันไปพูดกับวันวิสาที่นั่งอยู่ด้านหลัง วันวิสาได้แต่ยิ้มให้อย่างเห็นด้วยที่วารินได้พูดเอาไว้ งั้นลุงอัดก็ไปหาพ่อเถอะค่ะ ส่วนทางนี้เดี๋ยววารินจัดการเอง ไปกันวัน วารินบอกลุงอัดก่อนจะหันไปเรียกวันวิสาให้ลงจากรถ วันวิสาเปิดประตูลงจากรถตามไปด้วย พร้อมถือกระเป๋าที่วางอยู่ที่กระบะหลังลงมา วารินเองก็ช่วยถือกระเป๋าด้วย สองสาวช่วยกันถือกันคนละใบ ทำไมวันเอาของมาน้อยจัง วันต้องมาอยู่ที่นี่ตลอดไปไม่ใช่หรอ พ่อบอกว่าเดี๋ยวจะส่งตามมานะให้เอาของใช้ส่วนตัวมาก่อน อ๋อ งั้นก็ไปกันเถอะ วารินพาเดินมาตามทางเดินที่เทปูนไว้ ตามทางลัดเลาะ เดินกันไปเรื่อยๆอย่างไม่เร่งรีบ ไม่ใช่บ้านหลังนี้หรอ เธอชี้ไปยังบ้านใหญ่ นึกสงสัยตอนแรก นึกว่าจะให้อยู่บ้านหลังนี้ ไม่ใช่หรอก บ้านนี้วารินอยู่กับพ่อน่ะ อ้าว อ้าวไรวัน บ้านที่วันจะต้องอยู่อ่ะ คือบ้านของพี่วายุ โน่นจ้ะ วารินชี้ไปบ้านหลังขนาดกลาง ย่อส่วนลงมาจากบ้านหลังใหญ่นิดหน่อย ปลูกสร้างบ้านไม่ห่างกันมากเท่าไหร่ เดินด้วยขายังไม่ทันเหนื่อยแน่นอน แต่ทว่าทางเดินอาจจะดูลึกลับหน่อย เพราะพี่ชายวายุตัวดี ปลูกต้นไม้เยอะแยะ เพื่อให้บ้านใหญ่ของพ่อมองมาไม่เห็นว่าตนหิ้วผู้หญิงเข้ามาเชือดกี่รายต่อกี่ราย ที่จริง วายุอยากจะสร้างบ้านให้ห่างมากกว่านี้ แต่ทว่าพ่อไม่เห็นด้วย บ้านก็เลยมีต้นไม้เยอะแยะแบบนี้ เรื่องทั้งหมดวารินเอาแต่คิดในใจ ไม่ได้บอกอะไรกับวันวิสาออกไป เพราะเดี๋ยวพี่ชายจะดูไม่ดีเอาอีก วันวิสาไม่ได้ถามอะไรต่อ เพราะรู้ตัวดีว่าตัวเองมาเพื่อแต่งงานกับพี่วายุ จึงไม่ต้องมีคำถามอะไรมากมาย เมื่อวารินบอกต้องไปอยู่บ้านพี่วายุ ก็คือตามนั้น ระหว่างทางวารินก็เล่าโน่นเล่านี่ตามประสาคนคุยเก่ง แนะนำไปตลอดทาง ส่วนวันวิสาก็เอาแต่รับฟัง ยิ้ม พยักหน้าแค่นั้น จวบจนวารินกุมท้องขึ้นมา เพราะรู้สึกปวดท้องขึ้นมาอีกแล้ว เนื่องจากเมื่อคืนกินส้มตำปูปลาร้าไป โอ๊ย วัน วารินปวดท้องมากเลยอ่ะ ต้องไปเข้าห้องน้ำด่วน วันเดินไปตามทางนี้นะ ก็ถึงบ้านของพี่วายุแล้ว ไปก่อนนะวัน วารินรีบยื่นกระเป๋าใส่มือคืน แล้วตนเองก็รีบวิ่งกลับบ้านของตัวเอง เพราะตอนนี้ข้าศึกโจมตีอย่างหนักมาก เดี๋ยวสิ วาริน ไปเข้าห้องน้ำที่บ้านพี่วายุก็ได้ วันวิสาตะโกนออกไป แต่ทว่าวารินไม่ได้ฟัง ตอนนี้วารินอยากจะเข้าห้องน้ำที่บ้านของตัวเองมากกว่า วันวิสาได้แต่มองวารินวิ่งออกไปทางบ้านใหญ่ของตัวเอง วันวิสาได้แต่ถอนหายใจออกมาแรงๆ ก่อนที่จะก้มหน้าก้มตาเดินไปทางบ้านของพี่วายุ เธอเดินไปตามทางที่วารินบอกเอาไว้ ตอนนี้เดินอีกไม่กี่ก้าวก็มาถึงที่หน้าบ้านแล้ว วันวิสาเลยถือวิสาสะเดินเข้าไปในบ้านเสียเลย เธอเลื่อนประตูบ้านบานเลื่อนเข้าไป ได้ยินอะไรแปลกๆราวกับคนหอบเหนื่อยอย่างมาก กระนั้นเธอก็ไม่รู้ประสาว่าไอ้เสียงแปลกประหลาดนี้คืออะไร จึงไม่ได้เอะใจเลยสักนิด เพราะความอ่อนประสบการณ์ของเธอ วันวิสาเลื่อนประตูบานเลื่อนเข้าไป แต่ไม่คิดว่าภาพตรงหน้าจะทำให้กระเป๋าในมือของวันวิสาหลุดลงล่วงไปที่พื้น ภาพชายหญิงอยู่เบื้องหน้าตกใจไปกับเสียงที่ดัง แล้วหันมามองที่วันวิสา แต่ทว่าผู้ชายกับผู้หญิงที่หันมามอง กลับไม่ได้หยุดการกระทำ กลับมองอย่างเฉยเมย ยิ่งผู้ชายมองแล้วยิ้มมุมปาก แล้วจัดการทำเรื่องที่น่าเกลียดต่อไป ส่วนวันวิสาได้แต่ยืนตัวแข็งพูดอะไรไม่ออก และก็ขาแข็งจนเดินไม่ออกเหมือนกัน จะแตกแล้ว จะแตกแล้ว เสียงที่เธอได้ยินว่าแปลกประหลาด ที่แท้ก็เป็นเสียงนี้นี่เอง ที่มันออกมาจากปากของเขากับผู้หญิงอีกคน ผู้ชายตรงหน้ากำลังยืนมีความสัมพันธ์กับผู้หญิง โดยผู้หญิงนั่งถ่างขาอยู่บนตู้ชั้นวางของโชว์ โดยมีผู้ชายยืนอยู่ตรงกลาง พร้อมกับเสื้อที่เขาไม่ได้ใส่ เขาใส่เพียงแต่กางเกงยีน ที่กางเกงยีนก็ไม่ได้ใส่แบบเรียบร้อย มันร่วงลงมาจนเห็นก้นของเขาไปครึ่งก้น ส่วนผู้หญิงไม่เหลือเสื้อผ้าสักชิ้น แต่มีเขาบังไว้อยู่ จึงไม่ได้เห็นอะไรชัดเจน แต่ที่ชัดเจนคือ เห็นเขาขยับตัวเข้าใส่ผู้หญิงคนนั้นเร็วรัว จะแตกแล้ว จะแตกแล้ว เขาคำรามก้องกังวานทันทีที่ร่างกายของเขาปล่อยสายทานเข้าไป ท่าทางของเขาดูมีความสุขมาก อย่าเมื่อสุขสมไปแล้ว ไม่ต่างจากผู้หญิงคนนั้นเลย ที่ดูมีความสุขไม่ต่างกัน เขาเก็บของตนเองออกมา พร้อมกับหันมาทางวันวิสาที่ยังยืนอึ้งมองอยู่ พอเธอได้เห็นข้างหน้าก็ตกใจร้องกรีดออกมา จนต้องเด้งตัวหันหลังกลับไป เธอได้แต่ยืนตัวสั่นเทา ไม่กล้าขยับไปไหนเลยสักนิด จนผู้หญิงคนนั้นที่ยืนมีความสัมพันธ์กับเขา เดินออกจากบ้านไป เธอก็ยังยืนหันหลังไม่เลิก จนกระทั่งเขาเดินเข้าไปดึงแขนของเธอให้หันหน้าไปหา วันวิสาถึงกลับร้องกรีดอีกครั้ง ชอบดูหนังสดหรือไงวันวิสา วายุทักทายว่าที่เจ้าสาวของเขา เขาจำได้ทันทีที่หันมาเห็นหน้าของเธอที่กำลังจัดหนักจัดเต็มกับเด็กของเขาที่เรียกมา ก็คนชอบโชว์ก็ต้องดูสิคะพี่วายุ เธอว่าพร้อมพยายามจะเอาแขนของเขาออก เธอเองพอเห็นหน้าวายุที่หันมาตอนทำรักกับผู้หญิงคนอื่น เธอก็จำได้ดี ไม่มีลืม ผู้ชายที่เธอเพียงแค่เห็นรูป ก็ตกหลุมรักเลยทันที หน้าด้าน หน้าด้านก็ดีกว่าคนหน้าไม่อาย กลางวันแสกๆยังทำเรื่องน่าเกลียดอีก เธอสวนกลับไป และพยายามบิดแขนที่วายุจับเอาไว้แน่นมาก และดูเหมือนว่ามันจะแน่นขึ้นเรื่อยๆ ใครกันแน่ที่น่าเกลียด เข้ามาบ้านคนอื่นไม่ขออนุญาต แล้วใครจะรู้ล่ะ ว่าจะมาทำอะไรกลางวันแสกๆแบบนี้นี่คะ ก็วารินบอกว่าพี่วายุเข้าไปดูคนงานเข้ามาซื้อผลไม้ในไร่กับพ่อ และอีกอย่างบ้านนี้ไม่ใช่บ้านของคนอื่น แต่เป็นบ้านสามีในอนาคตที่วันจะแต่งงานด้วย <laughs> บ้านสามีในอนาคตที่จะแต่งงานด้วย <laughs> เขาอยากจะหัวเราะออกมาเสียจริง กล้าพูดมาได้ ใช่ อายุแค่18ก็มาแต่งงานแล้ว วัยนี้ไม่เรียนหนังสือหรือไง หรืออยากจะมีผัวจนตัวสั่น เขาออกแรงบีบอีกด้วยความโมโห อายุ18ปีเต็ม ตามกฎหมายไทยปัจจุบันก็แต่งงานจดทะเบียนสมรสได้แล้วนะคะพี่วายุ แต่งโดยไม่ต้องรอให้ผู้ปกครองยินยอมก็ยังได้ แล้วยิ่งพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายยินยอมได้แล้ว ไม่ต้องพูดถึงค่ะ แต่งงานได้อย่างแน่นอน <laughs> รู้ดีไปหมด ดูท่าว่าจะศึกษามาดีนะเนี่ย เขานึกหมั่นไส้ เรื่องแค่นี้ใครๆก็รู้ทั้งนั้นค่ะ มีแต่คนโง่เท่านั้นล่ะ ที่ไม่รู้ เธอว่าฉันหรอวันวิสา เขาบีบแขนเธอแรงยิ่งกว่าเดิมด้วย ยิ่งโดนด่าว่าโง่ แม้ว่าวันวิสาจะไม่ได้เอ่ยชื่อออกมา แต่ยืนกันแค่สองคน ไม่ต่อว่าเขา แล้วจะไปต่อว่าหมาตัวไหนได้ ใช่ค่ะ ยืนกันอยู่สองคนแบบนี้ ไม่ว่าพี่วายุ และจะไปว่าหมาตัวไหน <laughs> ได้ ถ้างั้นศึกษามาดีแล้วก็ดี งั้นแปลว่าฉันทำอะไรอะไรกับเธอได้แล้วใช่ไหม เขาพูดไปก็มองเธอด้วยสายตาต้องการเป็นอย่างมาก ทำให้มีคนมาขัดจังหวะ เขารับรองได้ว่าเขาต่อกับผู้หญิงที่เรียกมาอีกหลายยกเป็นแน่ เป็นเพราะเธอเลยที่ทำเอาเขาเสียเที่ยว ทำอะไรกันคะ เธอมองเขาอย่างหวาดระแวง ก็ทำแบบที่เธอยืนมองฉันอยู่ไง ไม่ได้ค่ะ เธอรีบบอกและพยายามจับแขนของเขาออกไป แต่ไม่เป็นผลเลยสักนิด ทำไมจะไม่ได้ ถ้าถูกส่งมาแต่งงานกับฉันไม่ใช่หรือไง ใช่ค่ะ แต่เรายังไม่ได้แต่งงานกัน เธอพูดออกไปอย่างตะกุกตะกัก อีกไม่กี่วันก็แต่งงานแล้ว ฉันขอใช้งานก่อนแต่งก่อนนะ ไม่พูดเปล่า วายุเปลี่ยนจากบีบแขนของเธอมาเหนี่ยวรั้งท้ายทอยของเธอให้เข้ามาใกล้เขา พร้อมกับที่เขาก้มลงไปจูบปากของเธอ วันวิสาตั้งตัวไม่ทัน จึงโดนเขาจูบเข้ามาได้อย่างง่ายดาย แม้ว่าเธอจะดันตัวของเขาออก แต่ทว่าชายหนุ่มก็เหนี่ยวรั้งเธอเข้ามาจูบ จนเธอไม่สามารถขยับเขยื้อนหนีเขาไปได้เลย แต่ทว่าเธอก็ไม่ยอมแพ้ พยายามดิ้นสู้เขาสุดแรง จนผลักเขาออกไปได้ และด้วยความโมโหเขามาก วันวิสาจึงตบไปที่หน้าของเขาอย่างแรง แต่ทว่าชายหนุ่มก็ดึงเธอเข้ามาจูบอีกครั้ง อย่างไม่สะทกสะท้านเลยสักนิด ส่วนเธอนั้นก็ต่อต้านเต็มที่ ผลักเขาออกและตบเข้าไปสุดแรงที่หน้าของเขาอีกครั้ง คิดว่าการตบหน้าฉันแล้วจะรอดเหนือมือของฉันไปได้หรอ ฝันไปเถอะ เขาดึงเธอเข้ามาจูบอีก คราวนี้ชายหนุ่มอุ้มร่างบอบบางของเธอขึ้นมา ในขณะที่ปากยังคงจูบต่อไป เขาพาเดินขึ้นไปยังชั้นสองของบ้านได้อย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องมองบันได ก็พาเดินไปได้อย่างช่ำชอง แม้ว่าเขาจะถูกเธอทั้งทุบทั้งข่วนใส่ แต่วายุไม่สะทกสะท้านเลยสักนิด พาเธอเดินเข้าห้องนอนมาได้อย่างง่ายดาย พร้อมกับโยนเธอลงบนเตียงนอนสุดแรง อย่าทำอะไรนะ เธอพูดขอร้องเขา แม้ว่าเธอจะเห็นหน้าตาของเขาผ่านรูปที่ส่งมาให้ แล้วเกิดตกหลุมรัก แต่การที่เขาจะทำอะไรกับเธอก่อนแต่งงานแบบนี้ หญิงสาวไม่เห็นด้วย ฉันไม่ทำก็ได้ แต่ช่วยไปบอกทุกคนได้ไหมล่ะ ว่างานแต่งงานของเรายกเลิก แล้วฉันจะไม่ทำอะไร เมื่อเขาเสนอมาแบบนี้ เธอก็ได้แต่นิ่งไป เพราะรู้ตัวดีว่าไม่ได้ เงียบไปทำไม ไม่พูดอะไรหน่อยหรอ เงียบแบบนี้หมายความว่ายอมมีอะไรกับฉันใช่ไหม เขาตะคอกกลับไป เธอที่ไม่มีทางเลือกอะไรทั้งสิ้น จึงได้แต่พยักหน้าให้เขาอย่างยินยอม <laughs> ที่แท้ก็อยากแต่งงานจนเนื้อตัวสั่น เขาพูดดูถูก พร้อมกับถอดกางเกงยีนของเขาออกไปให้พ้นทาง พร้อมกับกางเกงชั้นในของเขา จนเผยให้เห็นความใหญ่โตที่หันหน้ามาทักทายเธอ เขาไม่พูดอะไรให้มากความแล้ว ในเมื่อต่อไปนี้ ความอิสระที่เขาชอบนั้น มันจะไม่มีอีกแล้ว เมื่อพ่อต้องการผูกมัดเขากับผู้หญิงคนนี้เอาไว้ เขาก็จะยินดีที่จะยอมให้ผูกมัด โดยที่วันวิสาจะไม่มีทางได้พักหายใจหายคอได้อย่างง่ายๆเป็นแน่ เสื้อผ้าชุดเดรสสีชมพูที่เธอใส่มา เขาจัดการถอดออกไปให้พ้นทาง โดยเสื้อผ้าทุกชิ้นของเธอ ถูกเขาปากระจัดกระจายไปทั่วทั้งห้องนอน จนกระทั่ง เสื้อผ้าสักชิ้นบนร่างกายของเธอไม่เหลือแล้ว เขาก้มลงไปจูบที่ปาก ลงมาคลอเคลียที่ซอกคอ และลงมาเรื่อยๆ ตามร่างกายของเธอ ไม่เว้นแม้แต่ทรวงอกทั้งสองข้าง ที่เขาจะไม่ปล่อยผ่านไปอย่างแน่นอน แต่ทุกการสัมผัสของเขา ชายหนุ่มกระทำอย่างรวดเร็ว เพื่อให้ไปถึงปลายทางอย่างรวดเร็วที่สุด แต่ทว่าความรีบร้อนของเขาที่มันต้องการเป็นอย่างมาก เพราะทุกครั้งที่เขามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับสาวๆ ไม่มีครั้งไหนที่เขาจะสุขสมแค่ครั้งเดียวแน่นอน พอเธอเข้ามาขัดจังหวะ เขาก็เหมือนขาดอะไรไป ตอนนี้วันวิสาก็เลยต้องมาชดใช้ เขารีบกระแทกเข้าไป หญิงสาวกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด เมื่อเขาแทรกตัวตนของเขาเข้ามาในกึ่งกลางใจของเธอ ร่างกายของเธอนั้นสั่นสะท้านไปหมด ทั้งตัวพยายามผลักไสเขาออกไป เพราะตอนนี้เธอเจ็บจนไม่อยากให้เขาใส่ตัวตนอะไรเข้ามาทั้งนั้น ครั้งแรกแล้วทำไมไม่บอก เขาทำเสียงขุ่นอย่างคนอารมณ์เสีย เพราะร่างกายของเขาตอนนี้รออะไรไม่ไหวอีกแล้ว มันอยากจะแตกสลายเสียให้ได้ เธอไม่รู้จะตอบว่ายังไง เพราะของแบบนี้มันจะต้องบอกกันด้วยหรอ แต่ถึงบอกไป เธอก็คิดว่าไม่รอดเนื้อมือของเขาอยู่ดี เอ้า ถามแล้วทำไมไม่ตอบ เขาขึ้นเสียงใส่ที่เธอไม่ยอมตอบคำถามของเขาออกมา จึงเร่งคำตอบอีก บอกไปแล้วพี่วายุจะไม่ทำอะไรหรอคะ จากตอนแรกเขาว่าจะอ่อนโยน แต่เธอถามมาแบบนี้ด้วยน้ำเสียงยี่ยวน ทั้งที่เธอทำน้ำเสียงอ้อนวอนแท้ๆ แต่กระนั้นชายหนุ่มก็ฟังน้ำเสียงผิดเพี้ยนไป งั้นก็ทนเอาหน่อยนะ พูดจบชายหนุ่มก็กระแทกกายของตนเองเข้าใส่ไปที่เธออย่างไม่ปราณี จนเส้นความเป็นสาวขาดสะบั้น แม้ท่าทางร้องออกมาว่าเจ็บ พร้อมกับพยายามผลักใส่เขาออกไปแบบนั้น มันก็ดูไม่เป็นผล เมื่อตอนนี้วายุราวกับคนบ้าที่ป่าเถื่อนราวกับพายุโหมกระหน่ำเหมือนกับชื่อของเขานั่นแหละ พี่วายุ วันเจ็บ เจ็บก็ทนเอาหน่อย มาแต่งงานเป็นเมียของฉัน ทนทนเอาหน่อยนะ เขาเข้าใส่ไม่ยั้ง หลังจากเขาสุขสมกับเธอไปหลายครั้งมาก จนเวลาผ่านไปจนถึง4 โมงเย็นแล้ว เขาจึงปล่อยเธอเป็นอิสระ แต่เขาไม่ได้ปล่อยให้เธอนอนหลับไปในอ้อมกอดของเขา แบบที่เคยอ่านมาในนิยาย ลุกขึ้นได้แล้ว ใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อย แล้วอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครล่ะ โดยเฉพาะพ่อของฉัน เขาเรียกเธอพร้อมสั่งเสร็จสรรพทุกอย่าง เข้าใจไหม เขาดุเธออีก เพราะเห็นว่าเธอเอาแต่เงียบไปไม่ยอมพูดอะไรเลยสักนิด หญิงสาวตกใจมาก เลยพยักหน้ามาทั้งน้ำตา แม้ว่าตลอดการกระทำของเขาบนเตียง จะมีช่วงเวลาที่เธอมีความสุข แต่กระนั้นก็มีช่วงเวลาที่เจ็บปวดเหมือนกัน เจ็บปวดทั้งร่างกาย เจ็บปวดทั้งจิตใจ ที่เขาทำเหมือนว่า เธอเป็นแค่ผู้หญิงที่ต้องมาแต่งงานแลกกับเงินเท่านั้น เขาจะทำอะไรก็ย่อมได้ทั้งนั้น ก็เหมือนกับคนรับใช้ที่บ้านของเธอ ที่พูดเอาไว้ว่า ที่บ้านของเธอมันตกอับแล้ว ถึงขั้นทำธุรกิจจนล้มละลายแบบนี้ จนต้องขายลูกสาวกิน จนมาตอนนี้ เธอเข้าใจพวกคนใช้เหล่านั้นดีแล้วว่า เธอก็แค่ภรรยาตกอับเท่านั้นจริงๆ บทที่2 ถ่ายพรีเวดดิ้ง กับข้าวอร่อยไหม ถูกปากไหม วสวัตเอ่ยถามว่าที่ลูกสะใภ้ด้วยความเป็นห่วง วันนี้กับข้าวบนโต๊ะอาหาร สั่งให้คนครัวทำแต่อาหารภาคกลางเป็นพิเศษ ซึ่งปกติทุกมื้อจะมีอาหารเหนืออยู่บ้าง อร่อยมากค่ะ อร่อยก็กินเยอะๆ วันหลังอยากจะกินอะไรก็มาบอกแม่ครัวที่นี่ได้ เธอยังไม่ทันตอบรับ แต่วายุดันพูดขึ้นมาแทน แต่งงานออกเรือน มีสามีแล้วก็ต้องทำกับข้าวเอง จะไปพึ่งคนอื่นไม่ได้ อันนั้นก็ใช่ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้แต่งงานกัน อยากกินอะไรก็บอกได้ เข้าใจไหมลูกวัน วสุวัฒน์พยายามพูดไม่ให้วันวิสารู้สึกเกรงที่อายุ18ก็ต้องมาอยู่บ้านคนอื่นเสียแล้ว แต่ทว่าเจ้าลูกชายตัวดีพูดออกมาอย่างขึงขังจริงจัง เสียวันวิสานั่งตัวแข็งทื่อ ค่ะ แต่ไม่กี่วันก็จะแต่งงานแล้ว ยังไงก็ต้องทำกับข้าวให้สามีกินอยู่ดี ทำก่อนแต่งงานจะเป็นอะไรไป ใช่ไหมวัน วายุหันไปถามวันวิสาที่นั่งอยู่ข้างเขา ด้วยสายตาบ่งบอกว่าหมายถึงอะไร เธอรู้ความหมายดี แต่ไม่ได้พูดตอบอะไรออกไป เขาจึงพูดแทน พรุ่งนี้เริ่มทำให้กินมื้อแรกเลย ได้ไหม แม้ว่าความหมายของวายุจะไม่ได้จงใจหมายถึงกับข้าว แต่ทว่าเขาก็เดาไม่ผิดแน่ ว่าเธอก็ทำกับข้าวไม่เป็นหรอก ท่าทางยังกับคุณหนูแบบนี้ วันทำกับข้าวไม่เป็นค่ะ แต่วันจะหัดทำค่ะ ดีเลยลูกวัน ของแบบนี้หัดกันได้ ถ้ายังไงก็ถามวารินได้ วารินทำกับข้าวเก่งมาก วสุวัฒน์หันไปชื่นชมลูกสาวของตัวเอง แม้ว่าไม่มีแม่ของตัวเองอยู่แล้ว ตนเองเลี้ยงดูมาคนเดียว แต่การทำกับข้าวของลูกสาวเก่งมาก น่าจะได้แม่ของตัวเองมาเยอะ จริงเหรอวาริน งั้นต่อไปช่วยสอนหน่อยนะ ได้สิ ได้เลย วันวิสาทำหน้าตาชื่นชมอย่างจริงใจ เพราะอายุเท่ากันแท้ๆ แต่วารินทำกับข้าวเก่ง ไม่เหมือนกับตนเองที่ทอดไข่ก็ยังไม่เลย คืนนี้วันนอนกับวารินได้ไหมคะคุณลุง ได้สิลูกวัน แต่ว่าต้องเรียกลุงว่าพ่อนะ ห้ามเรียกว่าลุงเด็ดขาด ได้ค่ะคุณพ่อ วันวิสารีบตอบรับอย่างว่องไว ขอเพียงให้เธอห่างกับวายุได้สักหน่อย จะให้เธอเรียกว่าอะไรก็ยอมทั้งนั้น พรุ่งนี้วายุก็พาวันไปลองชุดไปถ่ายพรีเวดดิ้งด้วยนะพ่อนัดร้านไว้แล้ว ให้วารินไปแทนไม่ได้หรอครับ ได้ยังไงกันคะพี่วายุ พี่เป็นเจ้าบ่าวนะ ยังไงต้องไปลองชุดเองนะคะ แล้วก็ต้องไปถ่ายพรีเวดดิ้งเองด้วย เรื่องนี้วารินทำแทนไม่ได้ นั่นน่ะสิ ยังไง พรุ่งนี้วารินก็ไปเป็นเพื่อนวัน ไปเป็นเพื่อนพี่วายุด้วยก็แล้วกัน ได้ค่ะพ่อ วารินตอบรับ หลังจากนั้นทุกคนก็นั่งกินข้าวมื้อเย็นกันไปเงียบๆ แต่ทว่าทุกคนกลับทานข้าวกันได้นิดเดียว จนคนเป็นพ่อต้องเอ่ยปากถาม วาริน ทำไมกินข้าวน้อยนัก ปกติเห็นกินเยอะ วันนี้ท้องเสียทั้งวันค่ะ จนจะเฝ้าส้วมอยู่แล้ว นี่ท้องเสียจนเหนื่อยนอนหลับเลย ก็เลยไม่ได้ลงมาหาวันเลย ขอโทษนะ ไม่เป็นไร แล้ววันล่ะ ทำไมไม่กินเยอะๆ ไม่ถูกปากเหรอ ไม่ใช่ค่ะ วันแค่เหนื่อยค่ะพ่อ วันอยากนอนแล้ว งั้นถ้ากินไม่ลงกัน ก็พากันไปนอนเถอะ พรุ่งนี้ตื่นไปถ่ายพรีเวดดิ้งกันจะได้สวยๆ ค่ะ งั้นวันไปเอากระเป๋าที่บ้านพี่วายุก่อนนะคะคุณพ่อ เธอว่าเรารีบเดินออกไปเลย แต่ไม่รู้ตัวว่าวายุเองก็รีบเดินตามมาเช่นกัน รู้ตัวอีกทีก็โดนวายุกอดเอาไว้แน่นจากทางด้านหลัง ทำเอาเธอตกใจร้องกรีดออกมา พี่วายุ คิดจะหนีไปนอนที่อื่นหรอ ไม่ได้ไปซะหรอก ได้ยังไงกันคะ วันบอกวารินแล้วว่าจะไปนอนด้วย แต่ฉันบอกไปใหม่แล้วว่าจะไม่ให้เธอไปนอนด้วย นอนที่นี่แหละจะได้ชินเร็วๆ แต่ ยังไม่ทันจะพูดจบ ก็โดนเขาดันให้เธอล้มลงไปนอนบนเตียง หลังจากนั้นเธอก็ไม่ได้พูดอะไรมากไปกว่านั้นอีก เพราะโดนเขาจูบปากเอาไว้ ต่อจากนั้นเธอก็ร้องครางใต้ร่างของเขาอย่างเดียว วันต่อมาไม่เพียงแต่วารินจะไปเป็นเพื่อนด้วยในการเลือกชุดแต่งงานถ่ายรูปพรีเวดดิ้ง แต่ทว่าวายุยังพาเพื่อนของเขาที่ชื่อว่าภูริศไปด้วยอีกคน วายุแนะนำแค่ว่าภูริศเป็นเพื่อนกันเท่านั้น แต่ไม่ได้แนะนำว่าภูริศกับวารินเป็นอะไรกันที่มากกว่าคำว่าพี่น้อง แต่ทว่าการกระทำของวารินที่แสดงออกมา วันวิสาก็เข้าใจได้ดีว่าจะต้องเป็นแฟนกันอย่างแน่นอน จากที่วารินและภูริศแค่มาเป็นเพื่อน กลับกลายเป็นว่าต้องมาลองชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยกัน ทั้งหมดก็เลยได้ถ่ายรูปเล่นด้วยกันเสียเลย พรีเวดดิ้งในครั้งนี้จึงมีวารินและภูริศมาถ่ายด้วย ช่างเป็นบรรยากาศที่สนุกสนานจริงๆ ในขณะที่ถ่ายรูปเล่นกัน วารินก็ส่งรูปถ่ายของวารินกับภูริศไปให้ดารินที่เป็นเพื่อนที่ไม่อยากจะสนิทด้วยนักเท่าไหร่ไปให้ดู พร้อมเชิญชวนมาในงานแต่งงานด้วยกัน สัปดาห์ต่อมางานแต่งงานจัดขึ้นมาอย่างรวดเร็ว พร้อมกับพ่อแม่ของเธอที่มาร่วมงานในวันแต่งงาน หลังจากนั้นพ่อแม่ของเธอก็กลับไป เพราะต้องจัดการสาสางกับเรื่องที่ทำให้ครอบครัวล้มละลาย เพราะไม่ใช่แค่พ่อของเธอบริหารธุรกิจล้มเหลว แต่เป็นเพราะไว้ใจคนจึงโดนโกงเงินไปมหาศาลมากมาย จนตัวเองต้องมาล้มละลาย แต่ดีที่ยังมีวสุวัฒน์ยื่นมือเข้ามาช่วย ไม่อย่างนั้นคงลุกขึ้นมายากแน่นอน พ่อแม่เธอนี่เอาลูกมาขายชัดๆ ที่เขาพูดแบบนี้ก็เพราะว่ายังไม่ทันส่งตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าห้องหอ ก็รีบกลับไปบ้านเสียแล้ว พี่วายุจะว่าอะไรวันก็ได้นะคะ แต่ห้ามมาว่าพ่อกับแม่วัน เธอสวนทันควันเมื่อเขาพูดจาดูถูกออกมา โดยที่เธอยอมได้ ถ้าเขาจะต่อว่าเธอเพียงคนเดียว แต่เขาลามไปว่าพ่อแม่ด้วยแบบนี้ เธอก็ไม่ยอม ก็ฉันพูดความจริง เธอแค่18เองนะ เรียนยังไม่จบมหาลัยเลย ยังส่งลูกมาแต่งงานเพราะอะไรล่ะ คงไม่พ้นเรื่องเงิน จะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ พี่วายุไม่ควรมาว่าพ่อแม่ของวัน ก็ฉันพูดเรื่องจริง เธอน่ะดีกว่าผู้หญิงขายตัว ก็ตรงที่ได้แต่งงานมีสามีรวยแบบฉันไง แต่ละคำที่เขาพูดออกมา ล้วนแต่มีคำดูถูก เธอไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงได้ปากร้ายมากขนาดนี้ ถึงต้องต่อให้ขายตัวกับผู้ชายเป็นร้อยเป็นพันคน เราได้เงินเยอะๆ จนทำให้พ่อแม่มีความสุข วันก็จะทำค่ะ ได้ ได้ งั้นรอฉันเบื่อเธอก่อน แล้วฉันจะเอาเธอไปขายต่อเอง แล้วจะเอาเงินทุกบาททุกสตางค์ส่งไปให้พ่อแม่ของเธอเลย หิวเงินนักนี่ พี่วายุ เสียงตบดังฉาดใหญ่ดังกว่าครั้งไหนแน่นอน เธอรับประกันได้เลยว่า ไม่เคยตบเขาแรงมากขนาดนี้แน่นอน ครั้งนี้เธอสุดจะทนแล้วจริงๆ ตบฉันทำไม หรือฉันพูดผิดตรงไหน ก็พ่อแม่ของเธอมันหิวเงินจริงๆนี่ ถึงต่อให้หิวเงินจริงๆ แต่พี่วายุไม่มีสิทธิ์มาต่อว่าพ่อกับแม่ของวัน ก็แล้วทำไมจะต่อว่าไม่ได้อะถ้าไม่ใช่เพราะพ่อแม่ของเธอ เอาเธอมาขายแบบนี้ ชีวิตของฉันก็จะเป็นอิสระ ไม่ต้องมาแต่งงานกับเธอ ไม่ต้องมาโดนผูกมัดกับเธอแบบนี้ นี่ ปีนี้ฉันเพิ่ง25เองนะ วันก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ ที่ทำให้ชีวิตของพี่ไม่มีอิสระ ที่จะต้องมาผูกมัดกับวัน วันเข้าใจนะคะ ว่าพี่วายุรักสนุก ชอบคั่วกับสาวๆมากมาย แต่เพื่อเป็นการตอบแทนที่พี่จะไม่ต้องผูกมัดกับวันและเป็นอิสระ วันจะยอมให้พี่มีผู้หญิงหลายๆคนเลยค่ะ พี่วายุอยากจะมีเพิ่มสักกี่คนก็ได้ ตามใจพี่วายุเลย วันอนุญาต เรื่องแบบนี้ทำไมต้องมาอนุญาตฉัน ชีวิตของฉันจะทำอะไรก็ได้ จะพูดจะดูถูกใครยังไงก็ได้ ฉันมีสิทธิ์ทั้งหมด ไม่เหมือนเธอหรอกที่ไม่มีสิทธิ์ แม้แต่ร่างกายของเธอก็ไม่มีสิทธิ์ เขาพูดจบก็เหนี่ยวรั้งท้ายทอยของเธอเข้ามาหาเขา พร้อมกับที่เขาก้มลงไปจูบปิดปากของเธอเอาไว้ เขาไม่ได้ปราณีกับเธอตามเคย ยังคงจูบอย่างป่าเถื่อน แค่จูบของเขายังป่าเถื่อนได้ถึงเพียงนี้ เรื่องบนเตียงก็ไม่ต้องพูดถึง เขาป่าเถื่อนและรุนแรงเป็นอย่างมาก แม้ว่าเรื่องบนเตียงครั้งนี้จะไม่ใช่ครั้งแรกของเธอแล้ว แต่เธอยังคงใหม่สำหรับเรื่องบนเตียง แต่ทว่าเขาก็ยังไม่ปราณี ยังคงทำรุนแรง ยิ่งเขาทำราวกับว่าเธอไม่ใช่คน คำพูดที่ว่า บ้านของเธอมันตกอับแล้ว ยิ่งตอกย้ำเธอขึ้นมาเลยทันที มันยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของเธอไม่หายไปไหน ในเมื่อเธอตกอับจริงๆ ก็ต้องยอมรับสภาพตอนนี้ ยอมนอนให้คนบ้าป่าเถื่อนได้ทำตามแต่ใจต้องการ